สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงสเตเดียมนะคะที่จะทำการชนในวันที่17 15พฤษภานี้นะคะสวัสดีค่ะพี่บ่าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องมาจากสืบสานวัวชนเยี่ยมคอกนะคะไม่ทราบว่าพี่บ่าวชื่ออะไรคะนี่
ชื่อเอ็มครับ
พี่เอ็มนะคะพี่เอ็มมาจากขายโคได้
ปลายความพรหมคีรีครับ
น้องวัวตัวนี้ของพี่เอ็มชื่ออะไรคะ
ชื่อไอ้หงษ์ครับ
หรือว่าโคแดงงามหงษ์แดงนะคะไอ้หงอายุกี่ปีแล้วพี่
ครับ 6 ปีครับ
เขาเป็นทายาทตัวในสาบไหมคะ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะไอ้หงนี่ป้านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับ
ล่าสุดชนะได้มา
ชนะเข้าแก้วครับ
ที่เข้าแก้วนะคะตอนนั้นชนนานไหมเข้าแก้ว
ประมาณ10 กว่านาทีครับ
10 วันนาทีได้ทางชนของเขาแบบไหนตัวนี้
จนรุ่นครับ
จนรุ่นนะคะตุกโครอบนี้ว่างมากี่นาทีได้
รอบนี้ว่างมา10 กว่านาทีครับ
มาอยู่ขอกี่วันละพี่
มาอยู่ครบประมาณ10 กว่าวันแล้วครับ
10 วันได้แล้วนะคะหัวตุกโคกินยากินน้ำดีไหม
กินดีครับ
ยานี่มีการเช้าหรือว่าหาเอง
ยาห้าเองครับ
หาเองเป็นลักนิสัยดอนไหมอง
ไม่ดอนครับ
ไม่ดอนเลยจำความไหมพี่
ไม่ครับ
แต่ว่าน้องคนนอกคือข้าวได้
ข้าวอะไรครับ
กับคนยิ่งนี่เขาชอบไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะป่าเดินย้อนกิโลได้
ครับ วันประมาณ5 โลครับ
5 โลนะคะเริ่มบ่เริ่มพ้นยัง เริ่มบ่เริ่มพ้นแล้วไหม
ครับ
ติดโครอบนี้มาน้องก็ซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
100%ครับ
ถ้าเขาเรียกชวนต่อเช้าได้ไหม เรียกชวนต่อเช้าได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะคะอยากให้ปีฟ้าจึง FC ไปติดตามของไอ้องค์สักนิดนึง
ฝากช่วยเชียร์ช่วยส่งกำลังใจด้วยครับ
ค่ะมาเป็นใจเชียร์นะคะให้น้องเขาเอาเบียร์ชัยรับขายนะคะขอบคุณเดี๋ยวสัมภาษณ์ค่ะ
ครับ ครับ